มาครับ เดี๋ยวผมมาสรุปทั้งหมดให้ฟังเลยนะครับว่าภาวะดื้ออินซูลินคืออะไร
มื้อเช้านะครับ หลัง cardio เสร็จ คาร์โบไฮเดรตเน้นๆ แป้งเน้นๆ ใส่กล้วย หนึ่งใบเต็มๆแบบนี้ เขาบอกกันว่ากินกล้วยแล้วจะทำให้ค่า GI ของคุณขึ้นสูง แต่ ทำไมถึงกินได้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับว่าการกินคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันทำให้ดื้ออินซูลินจริง ๆ หรือเปล่า มาดูหน้าตาอาหารเช้าผมกัน ว่ามันน่ากินขนาดไหนข้าวโอ๊ตใส่เบบลูเบอรี่ โคตรจุยซี่ราดไซรัปช็อกโกแลตแบบนี้ มีน้ำตาลกลูโคสแบบนี้ มันจะเป็นยังไงนะ มันจะดื้ออินซูลินหรือเปล่า มันจะทำให้อ้วนหรือเปล่า วันนี้ในคลิปนี้มีคำตอบครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าภาวะดื้ออินซูลินเป็นยังไง
เมื่อกี้ผมกินอาหารเช้าไปเรียบร้อยนะครับ เป็นอาหารเช้าที่คาร์โบไฮเดรตค่อนข้างสูง ข้าวโอ๊ตเนี่ยประมาณเกือบ100 กรัม แล้วก็มีกล้วย มีไซรัป หลายคนอาจจะมองว่า เฮ้ย กินคาร์โบไฮเดรตเยอะขนาดนั้น มันจะทำให้คุณเกิดภาวะดื้ออินซูลินหรือเปล่า ผมเห็นส่วนใหญ่ในสื่อโซเชียลออนไลน์ หรือกูรูที่ออกมาแนะนำให้ความรู้ทางด้านสุขภาพนะครับ เขาจะแนะนำว่าการกินคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน จริงครับ แต่อาจจะจริงไม่ทั้งหมด วันนี้ผมอยากจะแชร์ในมุมมองที่ถ้าคุณฟังคลิปนี้จนจบนะ คุณจะใช้ชีวิตได้แบบง่ายมาก และมีความสุขกับการกิน แล้วไม่ต้องไป strict กับการ diet จนมากเกินไป และคุณจะมีมุมมองต่อคาร์โบไฮเดรตที่เปลี่ยนไปตลอดชีวิตคุณเลยครับ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ทานคาร์โบไฮเดรตค่อนข้างสูงเพราะออกกำลังกายเยอะทั้ง weight training และ cardio เยอะ การทานคาร์โบไฮเดรตสูงสำหรับผมแทบจะไม่มีปัญหาเลยครับ แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงออกมาแนะนำว่าคาร์โบไฮเดรตคือสารอาหารที่ทำให้คุณเกิดภาวะดื้ออินซูลิน หรือการกินน้ำตาลทำให้คุณเกิดภาวะดื้ออินซูลิน ทั้งๆที่คุณกินคาร์โบไฮเดรตย่อยไปก็จะเป็นกลูโคสเป็นน้ำตาลใช่ไหมครับ ทีเนี้ยผมอยากจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ที่คุณเอาไปปรับใช้ได้ทั้งชีวิต ผมพูดอย่างนี้ก่อนละกันคาร์โบไฮเดรตคืออะไร คาร์โบไฮเดรตเนี่ยคือพลังงานหลัก ผมจะพูดเกือบทุกคลิปเลยว่ามันเป็นพลังงานหลัก เป็นพลังงานที่สำคัญ เมื่อคุณกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเนี่ย คาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะถูกเปลี่ยนอยู่ในรูปของกลูโคสเมื่อถูกย่อยนะครับ แต่ถ้าคุณกินประเภทพวกน้ำตาลเข้าไป มันจะเปลี่ยนออกมาเป็นในน้ำตาลทรายเราเนี่ย มันจะมีฟรุกโตสและกลูโคสอย่างละครึ่งครึ่งซึ่งอย่างนี้ครับ ในกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะเก็บกลูโคสได้ 75%และเก็บในตับเนี่ยอีกประมาณ 25%ครับผม แต่ถ้าน้ำตาลทรายที่เป็นฟรุกโตสนะครับ น้ำตาลทรายเราเนี่ยมันจะมีฟรุกโตสกับกลูโคสใช่ไหมครับ สิ่งแรกที่ฟรุกโตสจะเก็บคือเลือกเข้าไปเก็บในตับ และในตับเนี่ยมันมีพื้นที่ค่อนข้างน้อยแค่ 25% แล้วถ้ามันเต็มมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะถูกเลือกกลับเข้าไปเก็บในเซลล์ไขมัน เพราะพื้นที่มันเต็มไงครับ ทีเนี้ยผมแค่อยากจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้เลยครับ เมื่อคุณกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปนะครับ อินซูลินคุณจะหลั่งขึ้นจากตับอ่อน แล้วเมื่อมีคาร์โบไฮเดรตถูกย่อยเป็นกลูโคส อินซูลินก็จะปึ้งเปิดประตูที่กล้ามเนื้อของคุณ เมื่อกล้ามเนื้อของคุณเปิดประตูออกปุ๊บจากฮอร์โมนอินซูลินก็จะถูกสารอาหารกลับเข้าไปในเซลล์กล้ามเนื้อของคุณ แล้วถ้าภาวะกล้ามเนื้อของคุณเต็มไปด้วยสารอาหารเต็มไปด้วยกลูโคสแล้วจะเก็บไว้ที่ไหนต่อ ก็เก็บไว้ที่ตับ แต่ตับมีพื้นที่เก็บแค่ 25% และถ้ามันเต็มล่ะ ทั้งกล้ามเนื้อเต็ม ทั้งตับเต็ม อินซูลินจะพาไปเก็บไว้ที่ไหน ก็จะนำสารอาหารเหล่านั้นกลับเข้าไปในสู่เซลล์ fat ของคุณ คือพลังงานสำรองนั่นเอง ผมสรุปให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะครับ เผื่อใครตามไม่ทัน เมื่อคุณกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไป คาร์โบไฮเดรตเหล่านั้นน่ะก็จะถูกนำไปสู่กล้ามเนื้อกับตับโดยผ่านฮอร์โมนอินซูลิน และถ้ากล้ามเนื้อกับตับของคุณเต็มไปด้วยพลังงานสำรองแล้วก็คือไกลโคเจนที่คุณกินเข้ามา มันก็จะถูกพาไปเก็บอยู่ในเซลล์ fat อินซูลินจะพาน้ำตาลเหล่านั้นน่ะเข้าไปอยู่ในเซลล์ไขมันเพื่อเก็บในรูปของพลังงานสำรอง เมื่อกี้ก็เห็นกันแล้วนะครับว่าอินซูลินมีหน้าที่อะไรทำหน้าที่ยังไงบ้าง ทีนี้เรามาดูภาวะที่เวลาเขาบอกกันว่าดื้ออินซูลินมันเป็นยังไง คืออย่างนี้เลยครับ เมื่อกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยพลังงานสำรอง คือไกลโคเจนนั่นเอง เวลาที่คุณไม่ได้ใช้ไม่ได้ออกกำลังกายเลย มันเต็มไปหมดแล้ว อินซูลินเนี่ยก็จะถูกหลั่งออกมา และเขาก็จะงงว่า เฮ้ย ฉันจะเอาพลังงานเหล่านี้ไปเก็บไว้ไหนดี กล้ามเนื้อก็เต็ม ตับก็เต็มแล้ว เอาไปเก็บในเซลล์ fat แล้วกัน พอเก็บในเซลล์ fat ขึ้น คุณก็จะเกิดภาวะไขมันในร่างกายค่อยๆเยอะขึ้น เยอะขึ้น และภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ สมมุติที่ผมบอกไปว่าเมื่อคุณกินคาร์โบไฮเดรตเข้ามาถูกย่อยเป็นกลูโคส กลูโคสเหล่านั้นก็จะถูกผลักเข้ากล้ามเนื้อโดยฮอร์โมนอินซูลิน ฮอร์โมนอินซูลินมีหน้าที่เปิดเซลล์กล้ามเนื้อของคุณให้รับสารอาหารได้ แต่เมื่อกล้ามเนื้อกับตับของคุณเต็มไปด้วยกลูโคส เพราะไม่ได้ถูกใช้เลยใช่ไหมครับ พลังงานสำรองเต็ม แต่คุณก็ยังกินเข้ามาอยู่ กินคาร์โบไฮเดรตเข้ามาอยู่ มันก็จะเกิดภาวะนี้ครับ เซลล์คุณจะเริ่มไม่ตอบสนองต่ออินซูลินแล้ว เมื่ออินซูลินหลั่งเข้ามา กล้ามเนื้อรับไม่ได้ ตับรับไม่ได้ เอาไปไว้ไหน ก็เอาไปไว้ในเซลล์ fat เพราะว่า ไขมันเนี่ยมันคือพลังงานสำรองรูปหนึ่งใช่ไหมครับ ร่างกายเราจะจัดการอย่างนี้ครับ ถ้ากล้ามเนื้อกับตับไม่มีพื้นที่ ก็จะเก็บอยู่ในรูปของพลังงานในรูปแบบของไขมันนั่นเอง เมื่อมันเกิดวงจรนี้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณก็จะค่อยๆอ้วนขึ้น อ้วนขึ้น แล้วเซลล์กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยเมื่อไม่ตอบสนองต่ออินซูลินบ่อยๆเข้า เขาก็จะชินกับการที่เมื่อมีอินซูลินเข้ามา กล้ามเนื้อก็ไม่เปิดรับสารอาหาร สารอาหารน้ำตาลกลูโคสเหล่านั้นก็จะถูกผลักเข้าเซลล์ fat แล้วมันก็จะวน loop อยู่อย่างนี้ครับผม และภาวะดื้ออินซูลินมันจะเกิดเป็นวงจรแบบนี้ตรงที่ว่าเมื่อไขมันในร่างกายของคุณเยอะขึ้น ในตับของคุณก็จะถูกพอกไปด้วยไขมันไปด้วยครับ ช่องท้องคุณก็จะถูกพอกไปด้วยไขมัน แล้วอวัยวะภายในระบบภายในคุณจะทำงานได้แย่ลง เมื่อตับคุณพอกไปด้วยไขมัน อินซูลินจะหลั่งน้อยลงครับ แล้วนี่คือ key ที่สำคัญที่ทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน เมื่อไขมันในตับเยอะขึ้น อินซูลินหลั่งน้อยลง สารอาหารก็ไม่ถูกผลักออกไป คนเป็นเบาหวานมันเกิดเพราะว่า อินซูลินอาจจะหลั่งน้อยจนเกินไป ทำไมคนเป็นเบาหวานต้องฉีดอินซูลิน เพราะเหตุผลแบบนี้เลยครับ การที่คุณดื้ออินซูลินไม่ได้แปลว่า อินซูลินคุณหลั่งเยอะเกินไปนะ บางครั้งมันอาจจะเกิดจากไขมันที่มันพอกอยู่ในตับ แล้วทำให้อินซูลินหลั่งออกมาน้อยจนเกินไป ไม่พอ ให้ดันน้ำตาลพวกนั้นอะไปเก็บไว้ในเซลล์ต่างๆของร่างกายได้ เห็นไหมครับว่าคนเป็นเบาหวานทำไมถึงต้องฉีดอินซูลินกัน เพราะเหตุผลนี้เป็นหลักครับ แล้วในอย่างที่ผมล่าสุดผมอ่านหนังสือของคุณปีเตอร์ทีอัลลีฟนะครับ เขาจะเน้นย้ำอยู่ตลอดถึง ภาวะดื้ออินซูลินว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆโรคที่ร้ายแรง 4 W ภัยเงียบที่ทำให้คนเราส่วนใหญ่ทุกวันนี้เสียชีวิตนั่นคือโรคดื้ออินซูลินโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด หลอดเลือดตีบ โรคมะเร็ง และโรคอัลไซเมอร์ครับ จุดเริ่มต้นก็คือเกิดจากภาวะดื้ออินซูลินนั่นเอง แล้วเราจะเช็คได้ยังไงว่าเราเกิดภาวะที่เราเริ่มดื้ออินซูลินแล้ว ในหนังสือ Outlive เนี่ยเขาให้ checklist มา เช็คง่ายๆ ถ้าคุณมี 3 ข้อใน 5 ข้อเนี้ยแสดงว่าคุณกำลังเกิดภาวะดื้ออินซูลินแล้วนะครับ ข้อที่ 1 คือความดันโลหิตของคุณ กรอบบนเนี่ยเกิน 130 และกรอบล่างเนี่ยเกิน 85 และอีกข้อหนึ่งในคนเอเชียเนี่ย เขาให้อยู่ที่รอบเอวเนี่ยถ้าผู้ชายเกิน 35 ผู้หญิงเกิน 30 เนี่ยมีภาวะโอกาสเกิดภาวะดื้ออินซูลินแล้ว ข้อที่ 3 นะ น้ำตาลในเลือดของคุณเกิน 110 หรือ HbA1c ค่าเฉลี่ย 3 เดือนเกิน 5.7 อันนี้สุ่มเสี่ยงเป็นภาวะดื้ออินซูลิน และอีกอันหนึ่งก็คือไขมันในเลือด HDL ของคุณเนี่ยต่ำกว่า 40 และไตรกลีเซอไรด์ของคุณ เกิน 150 ขึ้นไป คุณลองเช็คดูนะครับ ถ้าคุณมีข้อที่ผมกล่าวไปเนี่ย เกิน 3 ข้อ คุณกำลังสุ่มเสี่ยงเป็นภาวะดื้ออินซูลิน หรือเป็นโรคเบาหวานนั่นเอง แล้วถ้าเกิดภาวะดื้ออินซูลินมันก็จะเกิดโอกาสเกิด 4 โรคที่ผมบอกตามมาคือโรคหัวใจ โรคหลอดเลือด โรคอัลไซเมอร์ และโรคมะเร็งนะครับ จุดเริ่มต้นของโรคร้ายๆพวกนี้ เกิดจากภาวะดื้ออินซูลินคือเข้ามาก่อน ทีเนี้ยผมแค่อยากจะบอกว่าถ้าคุณป้องกันภาวะเนี้ยเอาไว้ได้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดโรคพวกนี้ก็จะน้อยลง แล้วผมแค่อยากจะบอกว่ามันไม่ได้มาจากคาร์โบไฮเดรต แต่มันมาจากคุณกินเยอะเกินไปและไม่ได้ใช้ ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เห็นภาพชัดๆว่า แล้วคุณจะกินคาร์โบไฮเดรตได้เท่าไหร่ที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย อันเนี้ยดีแล้วก็ปลอดภัยสำหรับตัวคุณนะครับ แล้วเราจะกินคาร์โบไฮเดรตยังไง ถึงเพียงพอที่จะไม่ไปเปลี่ยนไปเป็นไขมัน แล้วก็ให้เพียงพอสำหรับไกลโคเจนที่เก็บในกล้ามเนื้อและในตับนะครับ ในกล้ามเนื้อเนี่ยจะอยู่ประมาณ 300ถึง500 กรัม อย่างผมเนี่ย เป็นคนออกกำลังกายมีกล้ามเนื้อเยอะ พื้นที่เก็บไกลโคเจนก็จะเยอะขึ้นอาจจะอยู่ประมาณ 500 กรัมนะครับ 500 กรัมนี่ข้าวสุกประมาณ 2 กิโลนะ แต่แค่คุณอาจจะต้องใช้มันหมด เดี๋ยวเรามาหาวิธีจัดการกันในตอนท้ายคลิปครับผม และในตับเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 80ถึง100 กรัม ทีเนี้ยรวมๆ overall เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 400ถึง600 ใช่ไหมครับ แล้วแต่คนแล้วแต่ร่างกายของแต่ละคน ซึ่งตีออกมาเป็นแคลอรี่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 1,600ถึง2,400 เยอะไหมครับ การกินคาร์โบไฮเดรตแล้วเปลี่ยนไปเป็นไขมัน คุณมีพื้นที่กินให้เยอะนะ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือถ้า คุณกินแล้วอินซูลินมันเอาพาไปใช้ไม่ได้ พาไปใช้ไม่ได้เนี่ยเพราะเหตุผลในข้อแรกที่ผมบอกคือ มันเต็มอยู่ มันยังไม่ได้ถูกใช้ มันก็ไม่รู้จะไปไว้ที่ไหน มันเลยเอาไปไว้ในเซลล์ fat แค่นั้นเอง และ fat เยอะ ก็วนกลับทำให้อินซูลินหลั่งน้อยลง เพราะว่าตับเนี่ยมันไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ วันนี้มันอาจจะซับซ้อนหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณเข้าใจเนี่ย คุณจะใช้ชีวิตง่าย ลองค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละนิดนะ ถ้าผมพูดเร็วตรงไหน ผมพยายามพูดให้ช้าๆที่สุด หรือ <laughs> ผมเห็นมีหลายหลายคลิปเนี่ย หลายคนจะคอมเมนต์ว่าผมเป็นคนพูดแบบ slow ช้าๆ ที่ผมพูดแบบนั้น เพราะผมอยากให้เข้าใจและตามผมทันจริงๆ และโดยเนื้อแท้ผมพื้นเพปกติของผมผมเป็นคนพูดสไตล์แบบนี้อยู่แล้วครับผม อันนี้ก็ออกมาตอบคำถามนอกเรื่องนิดนึงนะครับอ่ะเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่า ถ้ากินคาร์โบไฮเดรตเนี่ย ถ้ากินไม่เกินนะ แล้วคุณก็ ไม่ต้องกลัวเรื่องภาวะดื้ออินซูลินเลย แล้วอย่างนี้ล่ะ ถ้าฉันไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลย เพราะผมเห็นในหลายๆ concept ของการ ชนะวิธีดื้ออินซูลินก็คือไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลย ฉันกินแต่ fat เลย ได้ไหม ผมจะบอกงี้ครับ คุณลองนึกภาพนี้ว่าคุณไม่กินแป้งเลยนะ คุณกินแต่ fat คุณกินแต่หมูกรอบหมูกรอบอย่างเดียว แล้วทำไม คุณเคยเห็นไหมครับ คนที่เป็นเบาหวานอ่ะ เขาแทบจะไม่กินแป้งเลย แต่ทำไมเขายังอ้วนและน้ำตาลในเลือดเขายังสูง เพราะว่าอย่างนี้ครับ กลไกในร่างกายเราอ่ะ มันจะมีกลไกอย่างนี้ ถ้าคุณไม่กินแป้งนะ ตับคุณอ่ะก็จะเปลี่ยนไขมันมาเป็นในรูปของ กลูโคสอยู่ดี เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ สมองและร่างกายเราใช้กลูโคสเป็นพลังงานหลัก ถ้าคุณไม่เอาให้เขา เขาก็เปลี่ยนไขมันมาเป็นกลูโคสอยู่ดี และถ้าคุณกินไขมันเยอะมากจนเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น ในศัพท์ทางเทคนิคเขาเรียกว่า lipotoxicity ภาวะที่ไขมันในเลือดเนี่ยมันเยอะมากจนเกินไปแล้วมันทำให้เกิดเป็นพิษครับ ทีเนี้ย ถ้าคุณกินไขมันเยอะมาก ตับของคุณก็จะเปลี่ยนไอ้ไขมันที่คุณกินเยอะเกินไป เปลี่ยนไปเป็นกลูโคสที่ตับ และพอมันเป็นกลูโคสมันเป็นน้ำตาลในเลือด แล้วเกิดวน loop อะไรรู้ไหมครับ ในไกลโคเจนของคุณก็เต็มหมดแล้วไม่มีที่จะเก็บ มันก็วน loop แบบเดิมครับ มันก็เอากลูโคสตรงนั้นนะเปลี่ยนเก็บอยู่ในรูปไขมัน แล้วมันก็จะเกิดเป็นวงจรเงี้ย เรื่อยๆ คุณก็จะค่อยๆ อ้วนขึ้น อ้วนขึ้น key ที่สำคัญที่สุดไม่ใช่สารอาหารที่กิน แต่คือปริมาณที่คุณกินนะครับ ขีดเส้นใต้เลยว่าการทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตไม่ใช่ไขมัน แต่มันคือการกินเยอะมากจนเกินไป นี่ปิดคลิปได้เลยนะครับ key สำคัญของภาวะดื้ออินซูลินนะ คือคุณกินแคลอรี่เกิน ไม่ใช่กินคาร์โบไฮเดรตเกิน ถ้าคุณกิน fat เกินอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ มันจะเกิดวงจร lipotoxicity คือไขมันมันเยอะ มันก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นกลูโคส เปลี่ยนมาเป็นกลูโคส พื้นที่ในร่างกายเราเต็มแล้วไกลโคเจนไม่เคยได้ถูกใช้เลย มันก็วน loop กลับมาที่ตับเหมือนเดิม เปลี่ยนวงจรแบบนี้อ้วนขึ้นเรื่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะกินคีโต กินไขมันเยอะ อินซูลินไม่ shoot จริงครับ จริงเลยไม่ shoot ครับ แต่ในระยะเวลาที่ผมบอกมันก็จะเกิดวงจรแบบเนี้ย อินซูลินไม่สูง แต่ทำไมคุณลดน้ำหนักไม่ได้และก็ยังอ้วนขึ้น บางคนเนี่ย เฮ้ย กินคีโตก็แล้วทำ IF ก็แล้ว แต่ทำไมน้ำหนักฉันไม่ลงสักที ฉันรู้สึกอ้วนอยู่ดี มันมีเหตุผลอย่างนี้ครับ ผมจะมาหาวิธีที่ทำให้คุณแก้ไขสิ่งสิ่งนี้ได้แบบยั่งยืนและมีความสุขกับการกิน key มันอยู่ตรงนี้ครับ มาดูวิธีแก้ไขกัน ข้อแรกเลยนะครับ อย่างที่ผมพูดไปก็คือ คุณต้องทำ calorie deficit ครับ ผมบอกเสมอว่าไม่ว่าจะเป็น IF เป็นคีโตเป็นอะไรก็ตามเป็นหลักการอะไร เขาเป็นวิธีการที่ทำให้คุณกินน้อยกว่าใช้แค่นั้นเองครับ ถ้าคุณรู้ key ตรงเนี้ย ไม่ว่าคุณจะทำ IF คุณจะทำคีโต แค่คุณกินให้ได้น้อยกว่าที่คุณใช้เนี่ย คุณก็จะไม่เป็นภาวะดื้ออินซูลินแล้วครับ ต่อให้คุณกิน carb แบบเยอะมาก ๆ เลยนะ แคลอรี่ overall ทั้งวันของคุณคือ 2,000 แคลอรี่ และคุณกินคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดเลย กินทั้งหมด 1,800 แล้วทั้งที่ไกลโคเจนของคุณเนี่ยมีพื้นที่เก็บอยู่แค่นั้นใช่ไหมครับ บางคนเนี่ยมองแค่short cap แบบเล็กๆ ก็คือ เออ ถ้าฉันกินคาร์โบไฮเดรตเกิน เฮ้ย อย่างนั้นคาร์โบไฮเดรตที่ฉันกินเกินเข้าไป มันก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นไขมันใช่ไหม ใช่ครับ มันเปลี่ยนไปเป็นไขมันจริง แต่ overall ของคุณเนี่ย ถ้ามันไม่เกินแคลอรี่ที่คุณใช้ คุณกินแค่1,800แต่ร่างกายคุณใช้ 2,000 ต่อให้มันเปลี่ยนมาเป็นไขมัน overall ทั้งวันไขมันอันนั้นก็จะถูกเอามาใช้ครับ แต่แค่คงไม่มีใครบ้ากินแต่ข้าวทั้งวันไม่กินสารอาหารอย่างอื่นนะครับ แค่นี้เองครับ การกินคาร์โบไฮเดรตไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แค่คุณรู้ว่าต้องกินเท่าไหร่ ผมบอกไปแล้วนะ ในตอนแรกว่าแบ่งกินให้ได้อย่างน้อย 50%ของพลังงานทั้งหมดที่คุณใช้หลาย ๆ คลิปผมจะแนะนำแบบนี้ แต่ให้คุณทดลองกับตัวเองก่อน แล้วค่อย ๆ ลองดูแล้วค่อย ๆ ปรับครับ เมื่อคุณกินน้อยกว่าใช้ได้แล้ว อีกหนึ่งหัวใจที่ทำให้คุณมีภาวะร่างกายที่พร้อมใช้พลังงานได้แบบยั่งยืนที่สุดนั่นคือการ weight training ครับ ถ้าคุณเป็นคน enjoy กับการกิน คุณมีความสุขกับการกิน การเล่น weight training การสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเพิ่มพื้นที่ให้คุณเก็บไกลโคเจนได้มากขึ้น แล้วกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยจะถูก burn ไกลโคเจนออกในทุกๆ ครั้งที่คุณ weight training น้ำตาลในเลือดของคุณจะต่ำ นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดของการลดภาวะดื้ออินซูลินนะครับ การ weight training เนี่ยมันคือแก่นสำคัญที่สุดที่ทำให้คุณมีความสุขกับการกิน คุณเชื่อผมว่าการทำสิ่งที่ยากเนี่ย การลงมือเล่น weight ตอนเนี้ยมันยากครับ แต่ ชีวิตคุณจะง่ายขึ้น คุณลองสังเกตดิครับ อะไรที่มันง่ายๆ แล้วคุณทำได้เลยนะตอนนี้สุดท้ายเนี่ยในระยะยาวชีวิตคุณจะแย่ลง คุณอยากกินขนมอร่อยอร่อยโอ้ยวันนี้เครียดจังเหนื่อยจัง คุณเลือกกินขนมเข้ามาเลย และคุณเลือกรับความสุขระยะสั้นแบบนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายมันพาชีวิตของคุณให้แย่ลงเรื่อยๆ คุณเลิกมาจากงาน คุณกลับมาจากงาน เฮ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยว่ะ ขอนั่งดู Netflix หน่อย กินขนมหน่อยแล้วกัน หยิบนู่นนี่นั่นมากินน้ำหวาน อาหารกลางวันฉันเลือก กินของคาวหน่อยแล้วก็ตบด้วยของหวานหน่อยแล้วกัน คุณเห็นไหมครับ การกินแบบนี้มันง่ายกับชีวิตคุณมาก แล้วมันทำให้คุณมีความสุขเลย แต่การเลือกอาหารที่ดี การใช้สติยับยั้งชั่งใจตัวเองบ้าง กลับมาบ้านออกกำลังกายก่อน แล้วค่อยกิน มันเป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมครับ ผมเข้าใจเลยว่ามันยาก มันเหนื่อยจากงานแล้วมันไม่อยากทำ แต่ถ้าคุณได้ลองทำนะครับ มันยากตอนนี้ แต่ชีวิตในระยะยาวของคุณมันจะง่ายขึ้นมากเลยครับ และเมื่อชีวิตคุณในระยะยาวมันง่ายขึ้น คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผมเชื่อเลยครับ คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ แค่ลองทำดูครับ และการ weight training เนี่ยมันเป็นสิ่ง part หนึ่งที่ผมทำมาเกือบครึ่งชีวิตของผมได้ และผมบอกเลยว่าวันหนึ่งผมกิน 4,000 แคลแบบโคตรอร่อยมีความสุข และผมก็มีความสุขกับการกินอะแต่แค่ได้ออกกำลังกายก่อน แค่นั้นจริงๆครับ มันเรียบง่าย แล้วมันก็มีความสุข แต่ก็พูดไม่ได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานความสุขของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะยึดอยู่กับความสุขระยะสั้น ผมเข้าใจดีครับ แต่ผมแค่เห็นชีวิตหลายคนที่ให้ความสำคัญกับความสุขระยะสั้นเนี่ย ความสุขระยะยาวเขาจะหายไป มันมีคำคำหนึ่งที่เหล่าทหารเขาใช้กันครับผม คือความเหนื่อยล้าที่เกินทน มันจะหลอมคนให้ทนทาน แต่ความสบายที่มันยาวนาน มันลอนลานความเป็นคนนะครับ และผมก็ให้คำคำนี้มันเป็นแก่นในการใช้ชีวิตของผม ถ้าทุกๆวันนี้ผมตื่นขึ้นมา ผมก็จะเลือกสิ่งที่มันยาก มันเหนื่อย มันต้องอดทนก่อน ทำเป็นสิ่งแรกของวัน อย่างเช่นการ cardio ผมก็ทำสิ่งนี้ก่อนครับ และสุดท้ายเนี่ย ผมมองว่าชีวิตทั้งวันเนี่ยมันง่าย และในภาพใหญ่ชีวิตผม ผมรู้สึกผมมีความสุขกับชีวิต แล้วใช้ชีวิตง่ายขึ้น มีความสุขกับตัวเอง และความสุขเหล่านั้นอ่ะมันก็ส่งต่อถึงคนอื่นได้ จากสิ่งที่การที่ผมเริ่มทำสิ่งยากๆ พูดไปพูดมาเป็นปรัชญาไปซะงั้นนะครับ แต่ผมแค่อยากให้ลองดูครับผมไม่ต้องเชื่อผม 100% และอีก part หนึ่งเมื่อกี้เล่น weight ไปแล้ว อีก part หนึ่งก็คือการ cardio ครับ การทำ cardio เนี่ยกล้ามเนื้อของเรามันจะมี 2 มัดใหญ่ๆ มันคือ ผมพูดในเรื่องของกล้ามเนื้อลายนะครับผมกล้ามเนื้อลายเนี่ยพวกเนี้ยที่เราสั่งการได้มันจะมี fast twitch กับ slow twitch fast twitch เนี่ยมันจะเป็นอยู่ในหมวดที่เราใช้เผาผลาญกลูโคสและไขมันได้ดีนะครับมันคือกล้ามเนื้อที่เราใช้ต่อเนื่องในการ cardio ซึ่งเวลาคุณ cardio เนี่ยคุณทำโซน 2 บ่อยๆ เซลล์กล้ามเนื้อตัวเนี้ยมันจะผลิตไมโตคอนเดรียใหม่ๆออกมาแล้วมันเป็นไมโตคอนเดรียที่มีคุณภาพครับไมโตคอนเดรียที่มีคุณภาพมันจะเหมือนรถไฮบริดที่ทำให้คุณสามารถใช้ได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้าไปในตัว เวลาคุณอยู่เฉยๆคุณก็สามารถใช้ไขมันเป็นพลังงานได้ดีกว่าคนปกติผมขีดเส้นใต้นะคุณใช้ไขมันคุณอยู่เฉยๆคุณก็ใช้ไขมันครับแต่ถ้าคุณทำ cardio โซน 2 บ่อยๆคุณแค่ใช้ไขมันได้ดีกว่าคนปกติ เพราะเซลล์ของคุณจะเรียนรู้วิธีการใช้ไขมันจากการฝึก cardio ครับ และเซลล์ที่มีคุณภาพมันจะกินพลังงานค่อนข้างเยอะผมเป็นคนคนหนึ่งที่ทำ cardio โซน 2 ทุกวันขีดเส้นใต้ว่าทุกวันนะครับไม่ต้องทำตามผมผมแค่เป็นคนชอบกิน ก็เลยต้องทำสิ่งเหล่านี้แล้วผมรู้สึกว่ากินยังไงก็ไม่อ้วน เนี่ยความสุขนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นมีความสุขกับการกินเหมือนผมหรือเปล่าแต่ผมเป็นคนที่มีความสุขกับการกินมากเลย แล้วมันทำให้ผมกินยังไงก็ไม่อ้วนแล้วก็สุขภาพตรวจค่าเลือดมาดีหมดมีความสุขกับตัวเอง แค่นี้จริงๆครับ cardio โซน 2ทำให้เซลล์ของคุณผลิตไมโตคอนเดรียที่ดีสามารถกินพลังงานทั้งกลูโคสและไขมันได้ในเวลาที่คุณไม่ได้ออกกำลังกายหรือง่ายๆที่สุดเลย คุณเดินวันละ 19,000 นั่นอาจจะเป็นทางเลือกที่ง่ายที่สุดที่คุณทำได้นะ เดินมาละ 19,000 ผมว่าไม่ยากเกินไปกินข้าวเสร็จพักกลางวันอย่านั่งเฉยๆลองออกไปเดินหน่อยนิดๆหน่อยๆก็ยังดีครับผมดีกว่าไม่ขยับถ้าคุณนั่งคุณจะง่วงครับและมาในส่วนที่4ก็คือการนอน ผมอาจจะบอกได้แค่ว่าคุณนอนให้ 7-8 ชั่วโมงแบบมีคุณภาพนะครับคุณลองมองอย่างนี้ครับผมถ้าการนอนเนี่ยมันไม่สำคัญนะหลายคนเสียสละเวลาส่วนใหญ่ละทิ้งการนอนยอมนอนน้อยเพื่อจะทำงานหรือสิ่งที่สำคัญอื่นๆที่เขามองว่ามันสำคัญนะและถ้าการนอนมันไม่สำคัญสำหรับคนเราอะและทำไมมนุษย์เราไม่เอาวิวัฒนาการตรงนี้ออกไปครับทำไมต้องให้เรามานอนเป็นผักเป็นอัมพาตอยู่บนเตียง 6-8 ชั่วโมง 7-8 ชั่วโมง ถ้ามันไม่สำคัญทำไมวิวัฒนาการเขาไม่ตัดทิ้งไปวิวัฒนาการมองว่าการนอนคือจุดที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ย ใช้ศักยภาพไม่ว่าจะเป็นร่างกาย physical เป็น spiritual เป็นจิตวิญญาณหรือการทำสิ่งที่มีคุณภาพ quality เนี่ย มันเริ่มต้นจากการนอนครับผมร่างกายคุณจะเผาผลาญพลังงานได้ดีผลิตฮอร์โมนดีๆได้คุณต้องนอนให้พอครับอันนี้เป็นคีย์สำคัญนะครับและการนอนที่ดีเนี่ย ผมอาจจะไม่บอกว่าจะต้องทำยังไงแล้วกัน ผมแค่แชร์ในสิ่งที่ผมทำนะครับ 1. ผมไม่ใช้โทรศัพท์ก่อนนอน 1 ชั่วโมง ผมลดเลย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องแสงสีฟ้าหรืออะไร เพราะว่าในโทรศัพท์เนี่ยมันมีโซเชียลมีเดียมันมีอะไรหลายอย่าง มันรบกวนสมาธิผม มันทำให้แบบว่าสมมติคุณเคยไถ feed เรื่องชาวบ้านเข้าไปสักพักหนึ่งไหมครับ คุณก็รู้สึกว่าคุณจะรู้สึกตื่นเต้นอยากรู้ รู้สึกเครียดหรือไม่บางทีก็สนุกอยากดูต่อ มันทำให้รู้สึกว่าเวลานอนของผมเนี่ย ผมอาจจะต้องมานั่งคิดเรื่องพวกนั้น แล้วมันอยู่ใน ฮอร์โมน สมองของเราเนี่ย มันจะอยู่ในหมวด sympathetic fight or flight นะครับ ก็คือหมวดสู้หรือหนีอยู่ตลอด มันทำให้เกิดภาวะเครียดได้ครับผม อันนี้ผมอาจจะไม่ลงลึกนะ ผมรู้สึกว่าความรู้ตรงนี้ผมไม่ได้แน่นมาก แต่แค่ผมทำแบบนั้นและทำให้ผมนอนได้ดีแล้วกัน และอีก part หนึ่งที่สำคัญก็คือ ผมจะงดอาหารก่อนนอน 1 ชั่วโมง ผมจะให้มี ไม่มีกินอะไรเข้าไปหนักๆก่อนนะครับ และก่อนนอนเนี่ยผมจะกินแมกนีเซียมแล้วก็ B6 นะครับ B6 เนี่ยมันทำให้ สมองของเราเนี่ยผลิตเซโรโทนินธรรมชาติออกมา และแมกนีเซียมเนี่ยมันมีหน้าที่คลายกล้ามเนื้อ อะไรที่มันตึงมันมี tension มันเครียดอยู่ มันคลายออกแล้วมันทำให้ผมหลับสบาย และอีกหนึ่ง part หนึ่งที่ผมทำก่อนนอนนั้นคือการนั่งสมาธิ 5-10 นาทีครับ มันเป็นการเคลียร์ความคิดและอยู่กับลมหายใจอยู่กับความสงบ บางทีผมนั่งนั่งอยู่น้ำลายยืดแล้วก็หลับไปเลยนะครับ พอหลับเสร็จผมก็ลงมานอน มันช่วยให้ผมหลับสบายมากขึ้น ใครที่มีปัญหาการนอนนะ ลองทำแบบนี้อาจจะช่วยขึ้นได้นะครับ มาครับผมนี่คือจบวิธีเคลียร์ทั้งหมดในการลดภาวะดื้ออินซูลินนะครับ อาจจะมีแบบแฝงปรัชญาไปบ้างนิดนึง มาครับ เดี๋ยวผมมาสรุปทั้งหมดให้ฟังเลยนะครับ ว่าภาวะดื้ออินซูลินคืออะไร ภาวะดื้ออินซูลินนะครับ มันคือภาวะที่เซลล์ของเราเนี่ยไม่ตอบสนองต่ออินซูลิน ก็คือเมื่อมีอินซูลินเข้ามาเปิดประตูที่กล้ามเนื้อเราแล้ว แล้วกล้ามเนื้อเราไม่เปิดประตูรับสารอาหารและสารอาหารเหล่านั้นก็ถูกผลักไปที่อื่นนะครับ หรือการที่คุณผลิตอินซูลินได้น้อยจนเกินไปจากการมีภาวะไขมันพอกตับเยอะนะครับ และการดื้ออินซูลินเนี่ย มันไม่ใช่การที่คุณกิน carb หรือน้ำตาลเยอะจนเกินไป แต่มันคือการที่คุณกินพลังงาน overall และการกินไขมันที่มากเกินไป มันก็เกิดภาวะดื้ออินซูลินได้จากการภาวะที่ร่างกายเราไขมันเป็นพิษ และพลังงานเกินกว่าที่ร่างกายเราต้องการ การป้องกันไม่ให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินหนึ่งการกินแคลอรี่ให้น้อย เล่น weight training cardio และนอนให้พอ นี่เป็นนกลไกที่จะสามารถสร้างสมดุลชีวิตของคุณให้ลดภาวะดื้ออินซูลินได้ง่ายที่สุดครับ ทีเนี้ยคุณฟังจนจบแล้ว คุณอาจจะมีมุมมองต่อ ภาวะดื้ออินซูลินที่เปลี่ยนไป คลิปนี้ผมไม่ได้อยากจะมาบอกว่าผมเป็นกูรูหรือผู้รู้อะไรนะครับ ผมแค่แชร์ในมุมมองของผม และความรู้ที่ผมมี และความรู้ที่ผมมีในวันนี้ มันอาจจะถูกแค่วันนี้ แต่ ในวันพรุ่งนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกแล้วก็ได้ สิ่งที่ผมทำมันสะท้อนตัวตนผมออกมาเป็นแบบนี้ และผมแค่หวังดีกับทุกคนจริงๆ ว่าอยากให้คุณใช้ชีวิตได้ง่าย มีความสุขกับการกิน ไม่ต้องเครียดมากจนเกินไป ไม่ต้องสตริกมากจนเกินไป และผมเอาตัวผมเป็นผลลัพธ์ให้ดูแล้วกัน ว่าผมมีความสุขกับการกิน มีความสุขกับการนำออกกำลังกาย และผมก็ห่างไกลโลก มันง่ายมากเลยครับ แต่ตอนทำตอนเริ่มมันยาก ผมเข้าใจ และผมเชื่อว่าการทำเล็กๆวันละ 1% 1% ในทุกๆวันมันทำให้ชีวิตดีขึ้น แล้วสุขภาพที่ดีเนี่ยแหละครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขในชีวิตในทุกมิติจริงๆ วันนี้ช่อง COACHRAY ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังจนจบ และหวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีภาวะ ไม่ดื้ออินซูลินแล้วกัน วันนี้ขออนุญาตกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ หวังว่าจะได้ความรู้คนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับผม